ครับ เพื่อนๆครับพี่น้องครับ ผลจากการที่ฝนตก มาสามวันนะครับ วันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กับโรงพักสภ.เมืองกระบี่ของเรา นะครับ ต้นไม้ต้นไม้ที่อยู่บริเวณ ร้านอาหารที่เรากินข้าวกันอยู่ทุกวัน ก็ <coughs> ทรุดลงมาทำให้สภาพตรงเสาที่เห็นนะเอียง ก็ทางโรงพักก็ได้ ขอความร่วมมือจาก เทศบาลเมืองกระบี่ครับ <coughs> โดยการที่ว่า จะมาตัดต้นไม้ตรงนั้นให้ออกลง แต่ว่า ขณะที่เริ่มลงมือตัดนะยังไม่ทันที่จะตัดนะครับ ต้นไม้ก็ พัดลงมา เนื่องจากว่าข้างล่างบริเวณข้างล่างน่าจะ น้ำอมครับ นี่ครับ นี่เจ้าที่ตำรวจก็ไม่ต้องเป็นทำงานอันการทำงานทำการเลยนะครับก็มีความตื่นเต้นอยู่นะครับ ครับ ไม่ครับจะลง YouTube ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตำรวจก็ไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับวันนี้ นี่ครับเราที่เทศบาลก็มา ขอความร่วมมือจากเทศบาลมานะครับ น่าสงสารนั้น เจ้าของร้านอยู่ไหนเจ้าของร้านไปไหนแล้ว เจ้าของร้านร้องไห้แล้วครับเจ้าของ ครับ เราต้องดูเจ้าหน้าที่ทำงาน มันน่าจะยากครับเพราะว่า ดูไม้แบบ ขณะที่ยังไม่ทันไม่ทันได้กระเช้าขึ้นนะฮะ ก็ต้นไม้ก็เริ่มเอ็นเอ็นลงมาเอ็นลงมาเรื่อยๆ ก็ลุ้นว่า เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะขึ้นไปตัด บางกิ่งให้ออกมาก่อน มันอุปสรรคมันเยอะครับตรงที่ว่าหนึ่งสายไฟบริเวณของเราจะมีรอบแล้วก็ประกอบกับเรา กำลังสร้าง อาคารใหม่ นะครับ แล้วพี่น้องเมียนมาก็นั่งดูกันนะครับข้างบน แล้วตรงนี้เราต้องเปิดทางครับเราต้องเปิดทาง เพราะว่ารถมันไม่สามารถจะเข้าได้ อุปสรรคมันค่อนข้างเยอะต้องต้องมีสายไฟมีสายแลน ก็กำลังวางแผน เจ้าหน้าที่กำลังวางแผนครับ เพื่อนๆครับ ว่า น่าสนใจขนาดไหนขนาดนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนนะครับเจ้าหน้าที่สืบสวนจากพจวนะครับสืบจังหวัดก็มาแล้วครับ เจ้าหน้าที่จราจรก็มาวสีการจราจรคักทั้งครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนจากที่ไม่เคยโผล่หัวมาเลยครับเนี่ยวันนี้ก็มาดูมาสืบสวนว่าเกิดอะไรขึ้น โกเกียงมาเลยครับโกเกียงมาเอง นะครับเจ้าหน้าที่ก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ เอาครับอย่าบนอย่าบนอย่าล่ากันครับ ให้กำลังใจนะครับขึ้นที่สูง เออครับ ความเสียสละของเจ้าที่เทศบาลก็ขอบพระคุณครับสภ.เมืองกระบี่ก็ขอบคุณ มาณที่นี้ด้วย อ่าครับ ไปสองท่าน เออครับ น่าจะไปตัดด้านซ้ายนู่นก่อน
คนหนึ่งทำหน้าที่ตัด แต่อีกคนหนึ่ง ต้องเอาเศษ กิ่งไม้ที่ตัดแล้วโยนลงมาครับ
ยังไงต่อ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนเช้าที่มาเห็น เริ่มจากเสานี้ เจ้าของ น้องป้อมนะครับ ที่เป็นร้านสวัสดิการก็มาเห็นเริ่มเอียงแต่ไม่เอียงมากขนาดนี้ที่เมื่อเช้า เริ่มเอียงก็ เริ่มแบบ ตกใจฮะ น่าสันนิษฐานว่าจากรากตรงนี้ครับ พอเอียงเสร็จมันก็ได้ยินเสียง เอ่อหลังคา ก็คือ จากกำแพงนั้นด้วยครับ แล้วแบบ นี่ถ้าผมไม่ดู คือรากมันจะถอน ต้นนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะประมาณทักยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีนะน่าจะได้ยี่สิบกว่าปีเพราะว่าตอนที่ผม มารับราชการที่นี่ก็สิบเก้าปีแล้วก็เห็นแล้วต้นนี้ร้านนี้ก็ยังมีมีมาตั้งนานแล้ว แต่ด้วยความที่จำนวนมันจำกัดที่ ประกอบกับลมพายุพัดแรงเมื่อคืน แล้วก็ ทำให้รากที่อมน้ำมันก็ไปตามกาลเวลานะฮะ สภาพ ครับ <coughs> เสาว่า เราจะเห็นเสาข้างในมันก็เป็น ก็เคียงแค่เป็น เป็นไม้น่าจะเป็นไม้หรืออะไรธรรมดานะว่า มันก็มีการเอียง ภาพ ต้องขยับรถนะครับต้องขยับต้องขยับรถ ต้องมีการขยับรถใหม่ ขอให้กำลังใจเจ้าที่เทศบาลนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลย ที่มา ให้ความอนุเคราะห์ ช่วยโรงพักเรา ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ